สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเข็มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเข็มนะคะจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เอ๊ะ เด็กๆลองมาทายกันสิคะว่าวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เราเรียนเรื่องอะไรกันนะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปิดคำใบ้ให้เด็กๆดูดีกว่าว่าเอ๊ะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ อ่า เด็กๆลองมองภาพนี้สิคะ เอ๊ะมันคือภาพอะไรนะเด็กๆลองทายกันสิคะว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ อ่านี่เอง ต่อไปก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะวันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยซึ่งเด็กๆชอบเพลงนี้มากเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ
ช้าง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  Ele ele elephant ช้าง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  Ele elephant ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  Ele ele elephant ช้าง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  Ele elephant ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตไม่เบา
จมูกยาวยาวเรียกว่างวง
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  Ele ele elephant ช้าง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  Ele elephant
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ยอ่าเมื่อกี้เป็นเพลงอะไรใครรู้บ้าง อ่าเมื่อกี้เป็นเพลงช้างนั่นเองเด็กๆชอบช้างกันไหมคะ อ่าเด็กๆชอบช้างกันทุกคนเลยอ่ะ เรามาเริ่มเรียนสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันเลยดีกว่า อ่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คืออะไร มีใครรู้บ้าง ไหนใครรู้บ้าง อ่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเลยโดยที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูดีกว่าว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอะไรบ้าง อ่า อย่างที่หนึ่งเด็กๆลองทายสิคะว่ามันคืออะไร ภาพนี้คืออะไรนะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างแรกคืออะไรเอ่ย อ่ามันก็คือสัตว์นั่นเองนะคะสัตว์เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อยู่บนบกหรือสัตว์ที่อยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไป ก็คือ คืออะไรนะ เอ๊ะมันคืออะไรเอ่ยมันก็คือต้นไม้ ดอกไม้แล้วก็ หญ้านั่นเองนะคะอ่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็น สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปเลย เอ๊ะคืออะไรนะลูก คืออะไรคะมันคืออะไรเอ่ย ใครรู้บ้างภาพนี้คือภาพอะไรคะ มันก็คือ ภูเขานั่นเองนะคะภูเขาเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะเป็นภูเขาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ต่อไป มันก็คือ เอ๊ะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติภาพนี้ คืออะไรเอ่ยใครตอบได้บ้าง อ่า สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติภาพนี้ก็คือทะเล เด็กๆคนไหนชอบไปเที่ยวทะเลบ้าง มีไหมคะมีไหมเอ่ยอ่า เด็กๆหลายคนชอบเที่ยวทะเลกันมากเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นทะเลก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะต่อไป อ่าเด็กๆลองทายสิคะว่ามันคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก มันก็คือแม่น้ำนั่นเองนะคะแม่น้ำก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ต่อไป เอ๊ะเด็กๆลองทายดูสิคะว่า ภาพนี้มันคืออะไรเอ่ย เอ๊ะมันคืออะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะมันก็คือ หิน หรือก้อนหินนั่นเองหินหรือก้อนหินก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะมีทั้งก้อน ใหญ่แล้วก็ก้อนเล็กนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปก็คือ เอ๊ะอะไรนะ มันทำให้เราร้อนและมันก็ออกมาตอนเช้า มันคืออะไรคะลูก มันคือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดวงอาทิตย์นั่นเองอ่าดวงอาทิตย์มันให้ความร้อนนะคะ และมันก็ยังเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป ก็คือ อะไรนะ เป็นทั้งกลางวันกลางคืนเลย มีท้องฟ้าสดใสแล้วก็ท้องฟ้ามืดสนิทเลย สิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติก็คือ ท้องฟ้านั่นเองนะคะ ท้องฟ้าแล้วก็ก้อนเมฆนะคะ วันนี้คุณครูเข็มมีให้เด็กๆดูทั้งท้องฟ้ากลางวันแล้วก็ท้องฟ้ากลางคืนที่มืดสนิทเลยนะคะ แล้วก็ยังมีดวงจันทร์อยู่นั่นเองนะคะท้องฟ้าก้อนเมฆหรือดวงจันทร์นะคะ ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทายกันดีกว่านะคะ เด็กๆมาช่วยกันหาคำตอบกันดีกว่าว่า ภาพที่คุณครูจะเปิดให้เด็กๆดูต่อไปนี้ มีสิ่งแวดล้อมใดบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ อ่ะ เด็กๆดูสิคะว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในภาพนี้มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะคะ คุณครูจะให้เด็กๆคิดติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเด็กๆคิดว่าในภาพนี้มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อ่า อย่างแรกเลย นะคะ ข้างหลังตรงนี้ก็คือ ภูเขานั่นเองนะคะ ภูเขานั่นเองเก่งมากเลยอ่าต่อไปสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรอีกคะ อะไรนะ อ่า แม่น้ำถูกต้องเก่งมากเลย มันก็คือแม่น้ำแม่น้ำเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเก่งมาก เอ๊ะนอกจากภูเขา แม่น้ำมีอะไรอีกนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เอ๊ะมีอะไรอีกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากเลย ก็คือต้นไม้นั่นเองนะคะ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะอ่า เด็กๆเก่งมากเลย สามารถจำแนกแล้วก็ เรียนแล้วก็สามารถตอบคำถามได้ถูก ทุกคนเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ ภูเขา แม่น้ำแล้วก็ต้นไม้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะ เอ๊ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ หนึ่งก็คือ สัตว์อ่าบรรดาสัตว์ต่างๆทั้งหลายทั้งสัตว์ตัวเล็กและสัตว์ตัวใหญ่ สัตว์ที่อยู่บนบกและอาศัยอยู่ในน้ำก็เป็นสิ่งมีอ่าเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ต่อไป ต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็ หญ้านั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือ ภูเขานะคะภูเขา อ่า ต่อไปสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือ ทะเล นะคะทะเล ต่อไปก็คือ แม่น้ำแม่น้ำนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็คือ หินนั่นเองนะคะหินนั่นเองนะ อ่า แล้วก็ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คืออะไรลูกดวงโตมากเลยมันคือ ดวงอาทิตย์นั่นเองเก่งมากค่ะ อ่าต่อไป สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติต่อไปก็คืออะไรนะที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเลย ก้อนเมฆนั่นเองนะคะก้อนเมฆนั่นเองนะแล้วก็ท้องฟ้านะคะ อ่านี่ก็เป็นวันนี้เราก็เรียนสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ด้วยนะคะ อ่าแล้ววันนี้คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆนะคะทุกๆคนเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านวิชาวิทยาศาสตร์นะคะส่งมาในไลน์ให้ คุณครูเนี่ยจะไปแอบดูด้วยนะคะว่าใครบ้างที่ส่งการบ้านคุณครูคุณครูจะคอยเช็คนะคะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ เรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเรียนกันใหม่ มาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย